แต่
อ่าเพื่อเพื่อที่จะเพิ่มความความแรงของ
ข้อเสียก็คือ
output อ่ะอ่าเพื่อจะเพิ่มเพิ่มความแรง output
ใช่ครับแต่ว่า แต่ครับแต่ว่าผมดูปลายทางมันเป็นมีปัญหาแน่นอนครับผมถ้าขี้เหือกขี้เหือกขี้ใครคุณลงไปอุดในน็อตมันเป็น
เออว่ะ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยคือนี่นี่คือจุดเด่นจุดจุดขายของเขาเลยว่าคือแบบ
ครับ
เฮ้ยใส่ตัวหลังแล้วมึงไปบิดนะแล้วมันก็แทกแรงๆแล้วมันจะปาดเลยอะ
ผมผม
Dimazio เอส ดี เอส วัน ซาวเป็นไงครับ
เอส ดี เอส วัน เหรอครับ อืม เออเป็นเป็น search หน่อยผมจำไม่ค่อยได้ต้องดูหน้ามัน
ได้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 
บางทีผมไม่ค่อยได้จำรุ่นเท่าไหร่ ทำเยอะบางทีก็จำรุ่นไม่ได้ <laughs> ยิ่งรุ่นไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นี้บางทีลืม อ๋อไอ้ single coil
อ๋อหมุดหมุดเป็นอะไรเนี่ย
อ่าอันนี้ออกเป็นทางครับหมุดมันเป็นหกเหลี่ยมครับเป็นหมุดหมุดมันมันเหมือนกับไอตัวห้ำของเขาเลยครับผม
ไม่หมุดมันแปลกๆว่ะ อ๋อ
ครับก็ค่อนข้างจะเสียงเสียงไปติดไปทางเหมือน แนวแนว modern หน่อยนะครับผมมันไม่ค่อยวินเทจมากนะครับตัวนี้ ครับ
หมุดหกเหลี่ยมมันหมุดเป็นรูด้วยเหรอ
ใช่ครับมันใช้หมุดแบบแบบแบบฮัมของมันเลยครับผมใช่ครับ
อืม
อืมครับเสียงออกไปทางนั่นแหละเป็นออกไปติด modern เหมือนพวก เอส เอส แอล ของ Seymour Duncan พวกนี้ครับผมครับ อืมทำมาแข่งครับมันทำมาทำทำมาแข่งกับ DiMarzio ไอทำมาแข่งกับ Seymour เอส เอส แอล ครับ
ก็คือเขาบอกว่า
แพงนะเป็น
แพงใช่ไหม เขาบอกรายละเอียดก็เบอร์เหมือนกับว่ามีมีการ
แพงครับ
add punch gain ก็คือเวลากระแทกแล้วมันจะแตกเป็น punch gain ออกมา แล้วก็
ใช่ครับ
อิ่ม
นั่นแหละ อ่าถ้าคุณอยากจะเล่นแบบแนว Red Hot ผมแนะนำครับตัวนี้ <laughs> เออ
แต่ว่าอ่าแต่ว่าคือหมายถึงว่า
เออ
อ่า เขาใช้คำว่ามันมัน warm ด้วย อ่ามันคือคือใช้เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรไอ้ soft bar มันใช้ soft bar แบบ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 เก่าอ่ะก็คือเป็นเป็นแบบนี้ใช่ไหม soft bar แบบ แบบ single coil ธรรมดาหน้าตาอ่ามันมันจะเหมือนแบบ
ใช่ครับ
single coil vintage ปกติ
ครับผมนั่นแหละแต่ว่าหมุดมันแอบอย่างนั้นนะเป็นก็คือมันเอาแม่เหล็กยัดไว้ข้างล่างแต่ว่ามันเอามันเอาหมุดไว้ข้างบนนั่นเป็นก็คือนำนำนำเสียงจากเหล็กและผ่านจากเหล็กโลหะไอ้หัวหมุดนั่นเป็นแล้ววิ่งต่อถึงจะวิ่งเข้าแม่เหล็กไง
อืม อืมอืม อ๋อมันบอกว่ามันทำเพื่อนี่ด้วยคือคุณสามารถที่จะแบบปรับสายต่ำให้ได้ใกล้ใกล้กับใกล้กับหมุดได้เยอะอ่า
ใช่ครับอ่าใช่ครับโดยที่ไม่ไม่ไม่โดนหมุดไอ้เป็นมันไม่โดนหมุด
อ่าอ่ามัน
<laughs> แต่
อ่าเพื่อเพื่อที่จะเพิ่มความความแรงของ
ข้อเสียก็คือ
output อ่ะอ่าเพื่อจะเพิ่มเพิ่มความแรง output
ใช่ครับแต่ว่า แต่ครับแต่ว่าผมดูปลายทางมันเป็นมีปัญหาแน่นอนครับผมถ้าขี้เหือกขี้เหือกขี้ใครคุณลงไปอุดในน็อตมันเป็น
เออว่ะ
เรียบร้อยครับ
ไอ้เชี่ยแล้วเออแล้วมันไม่ลงไปข้างล่างเลยเหรอมันแบบ
<laughs> กันนั้นเลยครับเป็นชิบหายเลยครับ
เออ เออว่ะใช่เพิ่งนึกนึกแล้วมันจะไม่มีฝา cover ครอบด้วยใช่ไหมอันนี้รุ่นนี้
<laughs> ไม่ไม่มีครับ มันพันลวดเยอะด้วยครับเป็นตัวนี้ ไม่ใช่วินเทจนะครับก็คือมันไม่ใช่แนววินเทจให้ไม่ใช่ครับมันเป็น
อ่าไม่ใช่วินเทจ
modern เลยครับ
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดกีตาร์ที่ตำแหน่ง bridge ของคุณเนี่ย มันไอเนี่ยคือมันไม่มี punch ไม่แบบมันไม่กระแทกไม่อะไรเงี้ย
อ่า อ่าครับ
คือมันไม่สามารถที่จะกระแทกกระแทก amp ได้หมายถึงว่าคือถ้าพี่อัพหลังแรงๆเวลาแบบเล่น clean แล้วเราดีดแรงๆแล้วมันจะกระแทกให้ amp มันแตกขึ้นมาได้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยคือนี่นี่คือจุดเด่นจุดจุดขายของเขาเลยว่าคือแบบ
ครับ
เฮ้ยใส่ตัวหลังแล้วมึงไปบิดนะแล้วมันกระแทกแรงๆแล้วมันจะปาดเลยอะ
ผมผมผม ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทยจะมีขายไหมเป็นที่ผมเจอคือมันติดมาจากกีตาร์ที่เขาซื้อมาจากญี่ปุ่นครับก็ติดมาครับผมก็เจอ เออกีตาร์ยี่ห้ออะไรชาโดสกี้อะไรเลยสักอย่างกีตาร์ยี่ห้อชาโดครับตอนนั้นติดติดตัวเนี้ยผมเคยเจอ ครับเสียงมันออกลูกครึ่งคล้ายๆเหมือนเหมือนเป็นมันเป็นเสียงคล้ายๆแบบเซรามิกอันเป็นมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อ่า คล้ายๆ pickup single coil เซรามิก
อ๋ อ ไอ เอส ดี เอส เอส ดี เอส วัน เนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือนกับเขาเขา recommend ให้แบบว่าใส่กับเอ่อ bridge อะแต่ถ้าเป็นตัว neck เนี่ยก็คือจะเป็น
อ่า
เอฟ เอส วัน
ใช่ครับ อ่า
เอ้ยไม่ใช่เออตัว neck and อ่าเออถ้าเดคือก็คือเหมือนกับว่าอ่า in the middle for balance tone balance อะไรอะไรวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันบอกว่า true wallet ใส่ neck แล้วก็ เอฟ เอส วัน ใส่ mid แล้วก็ เอสดี
อ่า
เอส วัน เนี่ยใส่ใส่ bridge
อ่าครับ
เออก็คือไอ้ตัวเนี้ยก็คืออัตลักษณ์ที่เขาเขียนว่าคือแบบ คือกระแทกแรงๆแล้วแบบพุ่งทะลุทะลุ amp ทะลวง amp แตก
ใช่ครับ ครับ high output ทั้งหลายเป็นพูดง่ายๆคือพวก
เออ
pickup high output
The bar magnet เออเป็นเป็นเป็นเซรามิก but the sound feel very similar Alnico
ใช่ครับ อ่า
ก็คือเป็นเป็นเซรามิกที่เสียงเหมือน Alnico เออ
ครับก็มันจะไม่เหมือนยังไงก็มันยัดไว้ข้างในอย่างนั้นนะ
Big เอ่อ big steel plate piece ก็คือเป็นเป็นเหล็กใหญ่เลยนะ
ครับ
เออ output นี่ very high เลยนะ <laughs> very high มันขึ้นคอเลย
จะ วิธีไฮเลย ครับนั่นแหละใคร
very high เลยอ่า
เออใช่ครับ
เออเนี่ยแล้วก็มัน
พูดง่ายๆคือตระกูล high high output ทั้งหลายเป็นก็คือพอ high output สูงก็คือ Alnico มันมันรับไม่ไหวเลยก็เป็นล่ออย่างนี้เลยเลือกเซรามิก
โหนี่ไงมันเป็นแบบ mid low low เนี่ยฮะคาดเนี่ยนะแม่งเน้น
อ่า
high high mid คือแหลมนี่สามจุดห้าเองนะแหลมกับเบสนี่น้อยมากนะคือมันมันเน้นกลางแบบ
เออ เออ
low mid low mid กับ high mid อ่ะโอ้โห
ครับ
เค
ไอ
เสียงแม่งน่าจะแข็งนะดูนะ
ไอแผ่นกราฟนี่ ครับไอแผ่นกราฟนี้เชื่อไม่ได้ร้อยก็เป็นเพราะว่ามันวัดกับ
อ่า
Data มามันไม่ได้มันไม่ได้ดีดกีตาร์ออกมานะ
อ่าเหรอ อ๋อ
ไม่ได้ดีดกีตาร์ออกมานะผมผมผมไปสืบสืบทราบอะไรของ
อ๋อใช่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 
DiMarzio ที่มันเขียนอย่างนี้คือมันใช้
อ๋อ
Data วัดบาร์ครับเป็น
อ่าเพราะจริงๆมันปัจจัยอยู่ที่กีตาร์ด้วยนะอืม
อ่ามันจะ ใช่ครับมันเคาะกับไอ้มันเคาะกับโลหะครับเป็นเคาะหน้าบิ๊กอัพกับโลหะมันไม่ได้ใช้กีตาร์วัดมาแบบแบบเบนเล่น เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมนี่ไงเขานี่เขาบอก recommend ก็คือใส่ bridge อ่าแล้วก็ wiring to สอง contour controller control อะไร contour contour ใช้ใช้ไอ้นี่อ่ะไอ้สองอันเหรอ อะไรนะ
อืม
wiring เนี่ยเซรามิก เก้าจุดสามเก้า K โอห์ม
เก้าเค ผมไม่ได้วัดวันนั้นนะแต่เห็นเห็นอยู่เห็นมันใส่มากีตาร์ตัวนั้นนะแต่แข็งแข็งเลยครับเป็นเสียงคล้ายๆพวกเซมิกคล้ายๆ ซามันคล้ายๆพวก Fender เม็กซิโกมันเออพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
อืม
อ่านึกออกหยาบหยาบเลยนะ
อ่าจะแข็งแข็งเก้าเก้าหน่อย อ่า นี่มันจะยัดแม่เหล็กไว้ตรงกลางอย่างนี้เป็น ใส่ไว้ข้างใน อ่าแล้วหมุดอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะแนวเนี้ยเนี่ยเนี่ยแนวพวกอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยแนวนี้
อ่า อืม
ใครใครที่อยากได้แล้วไม่มีตังค์ซื้อแนะนำซื้อไอ้พวกตูดเหล็กพวกเนี้ยยัดเข้าไปเลยครับเหมือนเลย
อืม บอยเขาเหมน ซ่อม Modify Setup อื่น ๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้าน Pick Up เป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ custom กีตาร์ relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop ยู เอส เอ ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสี ด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์ แสดงสด test อุปกรณ์ ทำ custom กีตาร์และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube ไอ จี Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อ ๆ ไป